นซี่ซึ่งเป็นเรื่องมานานแล้วฮะที่เอกชนเขาใช้อยู่แต่ราชการก็ไปก๊อปของเอกชนมาปรับกับองค์กรข้าราชการซึ่งมันคนละประเภทกัน สมรรถนะมีอยู่3ประเภทนะครับที่ ตำแหน่งข้าราชการท้องถิ่นต้องมี ประเภทแรกเรียกว่าต้นแบบสมรรถนะหลักเนี่ย มี5สมรรถนะนะครับมี4มี5เท่านั้นแหละครับ หมายความว่า ทุกประเภทตำแหน่งทุกสายงานทุกระดับ ต้องมีเหมือนกันหมด อะไรบ้างครับมาดู นี่ครับ สมรรถนะหลักแรกมุ่งผลสัมฤทธิ์ คือการทำงานของท่านเนี่ยก็จะดูสมรรถนะท่านทำงานเนี่ยเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายไหม ผลงานที่ได้ผลสัมฤทธิ์ที่ได้เป็นยังไง ก็ใช้การสังเกตแหละครับ จากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนร่วมงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาในการดู สุดท้ายแล้วก็คือดุลยพินิจนะฮะ ดูว่าคนนี้ทำงานมีผลสัมฤทธิ์ยังไงบ้างนะครับ การยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม อันนี้ก็ ใครไม่เลวเกินไปก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ใช่ไหม ก็ธรรมดาคนเราดีบ้างเสียบ้างนะเป็นปกติเพียงแต่ว่าอย่าทำให้องค์กรเสียหายนะครับไม่มีการตบตีกันหน้าอบต.ก็พอแล้ว ไม่มีการถ่ายคลิปโชว์ก็พอแล้วนะ
เออ
ถือว่าถูกต้องตามจริยธรรมมาแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องมีประกาศเรื่องจริยธรรมอยู่ที่องค์กรใช่ไหมก็ดูตามนั้น ความเข้าใจในองค์กรและระบบงานก็เช่นเดียวกัน ก็มองด้วยสายตาหรือมาทำงานระบบราชการท้องถิ่น รู้เปล่ามีฝ่ายประจำกับฝ่ายการเมืองรู้หรือเปล่ามีฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภารู้หรือเปล่าลำดับชั้นบังคับบัญชาโครงสร้างบริหารงานเป็นยังไงระบบงานเป็นยังไงออกจากเราต้องไปเสนอใคร ใครเป็นคนเซ็นสุดท้ายกระบวนการเป็นยังไงก็ดูมันก็ระบบงานมันก็ทำอยู่ปกติ การบริการที่เป็นเลิศนี่ก็สังเกตเนี่ยเป็นคนบริการไม่ service mind บ้างไหม นะ การทำงานเป็นทีมนี่ดูดิข้ามาคนเดียวหรือไม่คบใครหรือเปล่า ประเภทข้ามาคนเดียวงานนี้ข้าต้องเป็นพระเอกเนี่ยเฮ้ย มันก็ดูไม่ดีเลย งานนี้ข้าไม่คบใครเลยอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันฉันมีข้อการทำงานของฉันเองมีข้ออยู่ห้ามมาแตะต้องก็ว่ากันไป5สมรรถนะหลักเนี่ยครับทุกตำแหน่งทุกประเภททุกระดับต้องมีเหมือนกันหมด เวลาประเมินนะครับเอาให้ดูตัวอย่างประเมิน สักนิดหนึ่ง นี่ครับจะประเมินจะมีระดับ1 2 3 4 5ก็ดูจากสายตานะครับดูความรู้ดูทักษะดูพฤติกรรมเนี่ยดูพฤติกรรมแต่ส่วนใหญ่ อยู่ในระดับ2มาตรฐานอยู่ระดับ3สูงกว่านิดหนึ่ง4ก็ดี5ก็ดีเลิศเลย เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะประเมินเลื่อนขั้นก็ถูกประเมินในระดับสมรรถนะว่าระดับอะไรในเรื่องนี้ โอเคระดับนี้ เวลาจะเลื่อนตำแหน่งหรือเวลาจะเปลี่ยนตำแหน่งก็จะประเมินอย่างนี้สมรรถนะนะครับ ส่วนวิธีปฏิบัตินี่เป็นของกกลางที่จะกำหนดอ้าว
อาจารย์
มาดู สมรรถนะอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตำแหน่งอื่นไม่มีประเภทตำแหน่งอื่นไม่มี มีเฉพาะตำแหน่งประเภทบริหารเพราะฉะนั้นปลัดรองปลัดเท่านั้นที่จะต้องมี สายงานอื่นไม่ต้องมีนะครับสายงานอื่นมีสมรรถนะหลักไว้แล้วปลัดรองปลัดนี่นอกจากมีสมรรถนะหลักที่ว่าก็ต้องมีประจำตัวของผู้บริหารเนี่ย อะไรบ้างครับ นี่ครับ ความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นเข้าเซเว่นให้บ่อยซื้อแปรงสีฟัน ความสามารถในการเป็นผู้นำ เห็นไหม ผู้หญิงนี่จะเลือกผู้ชายตรงที่ความเป็นผู้นำนี่แหละครับ ถามอยากได้สามีแบบไหนอยากได้แฟนแบบไหนอยากได้ที่ความเป็นผู้นำ พูดได้เต็มปาก แต่พออยู่บ้านมันสั่งทุกเรื่องเลย ซักผ้าล้างจานหยิบของให้หน่อยเกาหลังให้หน่อย แกะสิวให้นิดเนี่ยมีสิวขึ้นแล้ว นี่ผมมันตรงนี้มันผมคันคันถอนให้หน่อยเอาแหนบมาด้วย สั่งแบบไปตลาดเนี่ยไปเดิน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 ซื้อเสร็จโยนถือถือสั่งตลอดและชอบความเป็นผู้นำตรงไหนผู้ชาย บอกว่าชอบความเป็นผู้นำ อ้าว ความสามารถในการพัฒนาคนและการคิดเชิงกลยุทธ์ทำไมต้องมีสี่เรื่องนี้นี่คือสี่เรื่องหลักที่ผู้บริหารเป็นคุณสมบัติเฉพาะเลยนะครับต้องมี เวลาประเมินสมรรถนะเนี่ยประเมินสี่ตัวนี่แหละครับที่จะเข้าสู่ตำแหน่งบริหารหรือจะให้โตขึ้นเป็นระดับกลางระดับสูง เพราะอะไรครับคุณคือผู้นำขององค์กร ที่เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ที่เป็นฝ่ายประจำเนี่ยคุณต้องทำองค์กรให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงองค์กร เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นผู้นำในด้านนี้ ให้ได้ วิสัยทัศน์ของคุณไง จะเป็นยังไง ที่จะเปลี่ยนแปลง คุณมีวิสัยทัศน์แล้วคุณมีวิธีการจะเปลี่ยนคุณคิดแล้วแต่คุณต้องมีภาวะผู้นำสามารถที่จะนำคนในองค์กรที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคุณ ทำงานอย่างมีเป้าหมายที่คุณกำหนดได้ คุณต้องกำกับให้คำปรึกษาได้คุณต้องควบคุมให้รางวัล ให้การลงโทษได้ เห็นไหมความสามารถในการเป็นผู้นำไม่ใช่ธรรมดานะคนเป็นตำแหน่งบริหาร ไม่ใช่ใครก็ได้มานั่งทำนะครับ ไม่ใช่งานเซ็นหนังสือผ่านผ่านผ่านนะครับ ความสามารถในการพัฒนาคนนั่นแหละครับสำคัญมากนอกจากคุณเป็นมีวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงนอกจากเป็นมีภาวะผู้นำในตัวแล้วคุณก็ต้องมองคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น พัฒนาเขายังไงคนเก่งมีความสามารถในองค์กรของเราทำยังไงเขามีศักยภาพให้เขาสามารถดึงศักยภาพในตัวของเขามาทำงานให้กับองค์กรได้มากนี่ครับเรื่องของการพัฒนาคน ต้องมองคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ทำแล้วการคิดเชิงกลยุทธ์คุณล่ะ คุณมีวิสัยทัศน์ก็จริงคุณมีภาวะผู้นำอยู่ในตัวแล้วคุณก็มองคนออกแต่คุณไม่มีแผนในการดำเนินการ คุณทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการคิดเชิงกลยุทธ์มีแผนดำเนินงานแผนยุทธศาสตร์ แผนงาน มีเกณฑ์ในการประเมินมีตัวชี้วัดมีเป้าหมายอย่างชัดเจนในแต่ละเรื่องแต่ละด้านขององค์กรนี่ครับสมรรถนะของผู้บริหาร ต่อไปสมรรถนะที่ทุกสายงานจะต้องมี นั่นคือเรียกสมรรถนะประจำสายงานของข้าราชการท้องถิ่น ซึ่งแต่ละตำแหน่งครับไม่เหมือนกันแต่อยู่ใน22ข้อนี่แหละแต่ละตำแหน่งจะกำหนดไม่เหมือนกันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่มาตรฐานกำหนดตำแหน่งไงในเรื่องของกรอบความรู้ทักษะและสมรรถนะจะเขียนได้ชัดเจนเลย22เรื่องนะครับการกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอการแก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพการดำเนินการเชิงรุกเนี่ยครับการคิดวิเคราะห์บริหารความเสี่ยงบริหารทรัพยากรมุ่งความปลอดภัยยึดมั่นในหลักเกณฑ์วางแผนจัดการ วิเคราะห์และบูรณาการจนถึงสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ท้องถิ่นนี่แหละครับที่ต้องถูกประเมิน วิเคราะห์นโยบายและแผนอาจจะมีแค่2 แต่ 3ทรัพยากรบุคคลอาจจะมีสัก5สัก6ก็ว่าไป ก็แล้วแต่มาตรฐานกำหนดตำแหน่งเขียนว่ายังไงซึ่งกองกลางก็ต้องลงรายละเอียด นี่คือสมรรถนะหลักครับ3ที่เป็นต้นแบบอยู่ ที่พวกเราต้องเจอต้องมีฟังแล้วดูเหมือนเป็นนามธรรมใช่ไหมก็มันนามธรรมอะไรครับ แต่ว่าวิธีประเมินก็ต้องดูจากดุลยพินิจของผู้บังคับบัญชาครับ ความรู้ครับนี่สิ่งที่ท่านต้องถูกประเมินเวลาเลื่อนตำแหน่งเวลาจะเข้าสู่ตำแหน่งอื่น ความรู้อะไรบ้างครับความรู้ที่จำเป็นในงาน งานคุณงานอะไรล่ะต้องมีความรู้อะไร ความรู้เรื่องกฎหมาย ความรู้เศรษฐกิจพอเพียงความรู้เรื่องชุมชนเมื่อท่านอยู่ท้องถิ่นต้องรู้ชุมชนนั้นเป็นยังไง ความรู้เรื่องการจัดการความรู้เรื่องแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์เรื่องติดตามประเมินผลเรื่องการจัดองค์กรเรื่องวิเคราะห์ผลกระทบ EIA HIA ความรู้เรื่อง GFMIS ความรู้เรื่องบริหารความเสี่ยงความรู้เรื่องระบบบัญชีเรื่อง จัดซื้อจัดจ้างเรื่องบริหารบุคคลเรื่องธุรการเนี่ยนะครับ21ความรู้เนี่ย แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตำแหน่งก็ได้แล้วแต่ไปกำหนดว่าจะต้องการความรู้อะไรบ้างความรู้รอบโต๊ะเลย ความรู้รอบเอวความรู้รอบตัว ประเภทนี้มีเยอะครับความรู้เนี่ย คืองานของเพื่อนรู้หมด งานตัวเองแล้วไม่ค่อยรู้ ยิ่งงานบนโต๊ะเพื่อนรู้หมดอยู่ตรงไหนเก็บไว้ยังไงแฟ้มไหนอะไรยังไง ขนาดเจ้าของเรื่องเองพอเจ้านายบอกเอ้ยหาเรื่องนั้นหน่อยอยู่ตรงไหนยังไงหาไม่ค่อยเจอ แต่คนที่นั่งอยู่ข้างๆโต๊ะบอกนี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อยู่นั้นโอ้โหแม่นชิบเลย <laughs> เป็นเรื่องปกติพฤติกรรมมนุษย์ครับ ความลับของเพื่อนและอยากรู้ไงความลับตรงตัวเองและไม่ค่อยอยากเปิดเผยธรรมดา เอาทักษะครับ ทักษะที่จำเป็นในงาน